Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
จริงๆ <laughs> ลำก่อเจ้าอ้าย ไส้ก๋างเจ้า ก๋างไส้
อร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำใส้อั่วนะคะ ใส้อั่วคนเมืองนะเจ้า อ้าย ถามอ้ายนี่กำก่อนเนาะ อันนี้คนทำนะคะ อันนี้ใส่หยังพ่องนี่อ้าย หมูนี่ หมูบด
หมูบด พริก เกลือ
พริก ตะไคร้ เกลือ ตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะเจ้า เนี่ย เครื่องปรุงตี้อยู่ในหม้อนี่นะคะ ปรุงกับหมูบดนะเจ้า หมักหื้อเข้าตี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ หื้อมันได้เข้ากั๋นนัวๆ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในไส้อ่อนหมูนะเจ้า ไส้อ่อนหมูนี่ต้องล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยก่อนนะคะ ดู อันนี้ทำแบบบ่ได้มีเครื่องอัดนะคะ ทำแบบทำกิ๋นเองนะเจ้าเนาะ ใจ๊แบบวิธีนี้นะเจ้า อันนี้สูตรอัดใส้อั่วแบบง่ายๆ นะคะ วิธีทำใส้อั่วแบบง่ายๆ นะเจ้า เอาพามาดูนะคะ วิธีก๋านทำใส้อั่วของคนเมืองเฮานะเจ้า ทำแบบจาใดนะเจ้า ง่ายๆ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเยอะนะเจ้าเนาะ พริก ใส่ขมิ้นตวยก่อเนี่ย เห็นแวบๆ แม่นก่อ แม่นเนาะ เอาใส่ขมิ้นตวยนะเจ้า พริก เกลือ หอมใส่ก่อ หอม
กระเทียม
กระเทียม พริก เกลือ กระเทียม ขมิ้น ข่า ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะเจ้า ใส่ปรุงรสหื้อเข้ากั๋นแล้วหมักทิ้งไว้นะเจ้าเนาะ อันนี้ยัดแน่นก่อ บ่แน่นก่อ บ่แน่น
เดี๋ยวมันใส่ขึ้น
เออ ถ้าแน่นเกิน เดี๋ยวเวลาเฮาเอาไปย่างหรือไปปิ้งมันจะแตก เจ้า นี่แหละ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว บ่จีนักแล้วเนี่ย ใส่กี่เส้นนี่
สองเส้น
สองเส้น อ๋อ ใจ๊หมูเยอะก่อ กี่กิโล หมูบดนี่
ครึ่งโล
หมูบดเกิ่งกิโล ใส่สองเส้น โอ้ ถ้าขายนี่จะได้ประมาณเต้าใด แต่เฮาบ่ขายนะเจ้า เฮาเอาไว้กิ๋นนะเจ้า ทำกิ๋นเองนะคะ เนาะ ในช่วงโควิดอย่างอี้ ทำกิ๋นเองเลยนะเจ้าเนาะ ประหยัด นี่ทำแบบสูตรง่ายๆ นะคะ ง่ายๆ สูตรบ้านๆ นะเจ้า ใผตี้อยากทำนะเจ้า ก็บ่มีหยังนักนะเจ้าเนาะ มีแค่นี้เองนะคะ ดูวิธียัดของเขาเนาะ โอ้โห ยัดลงไปในไส้อ่อน ไส้อ่อนนี่ต้องล้าง ล้างใบมะกรูด ล้างหยังหื้อมันหายคาว หื้อสะอาดสะอาดนะคะ เอาน้ำก๊อกฉีดลงไปล้าง เอาหื้อเมือก หื้อขี้หยังมันออกหมดๆนะเจ้า ล้างหื้อสะอาดก่อนนะเจ้าเนาะ ไส้อ่อน เดี๋ยวเฮาไปปิ้งไฟฮ้อนๆ หอมๆนะเจ้า ตะไคร้นะคะ แล้วก็ดัดแปลงจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ ขนาดปากขวดมันก็เอาใส่เข้าไปในไส้นะคะ ไส้ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หมูที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็เอาตะไคร้นะคะ ยัดยัดยัดลงไปในไส้เลยนะเจ้า แค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในการปิ้ง ไฟรอเลยเนาะเจ้าเนาะ นี่สุมไฟไว้รอ เดี๋ยวถ้าไฟแฮงก็เรียบร้อยเจ้า ปิ้งไส้อั่วกั๋นเลยค่ะ โอ้โห สีสันสวยงามก่อเจ้า สีเหลืองทองอร่าม หอมมาสอดๆ เจ้า กลิ่นหอมฉุยๆ เจ้า ไส้อั่ว ไส้อั่วเจียงใหม่เน่อเจ้า ไส้อั่วลำๆ ปิ้งเต๋าถ่านเมืองๆ นะเจ้า ผ่อดูเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า น่ากิ๋นก่อค่ะ โอ้โห ด้านนี้ยังบ่เหลืองเตื้อเนาะเจ้าเนาะ เอาลงไปก่อน ด้านนี้ละค่ะ ก่ำลังเหมาะเลยเจ้าเนี่ย กลิ่นหอมหอมมาเน่อเจ้าเน่อ เปื้อนๆ ได้กลิ่นหอมๆ ก่อเจ้า กลิ่นหอมๆ ไส้อั่วคนเมืองนะเจ้าเน่อ ทำเองนะเจ้า มีสูตรนะเจ้าเนาะ ลงหื้อแล้ว ใผๆ อยากกิ๋นก็ลองไปทำตามดูนะเจ้าเน่อ อย่าลืมนะเจ้านะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อกับช่องหมอนทองพาเที่ยวพากิ๋นตวยนะเจ้า ขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตาม ขอบคุณทุกๆ คนที่รับชมนะเจ้า ไว้ปะกั๋นคลิปหน้าต่อไปนะเจ้าเน่อ วันนี้เอาไส้อั่วมาฝากก่อนนะเจ้า หอมๆ ขนาดเลยเจ้า มาเดี๋ยวนี้นะ หอมๆ เจ้า ข้าวนึ่งฮ้อนๆ สักกำนะเจ้าเนาะ โอ้ย หอมขนาดเลยเจ้า เหมาะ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 เจ้า เต้าอี้นะเจ้าเน่อ เดี๋ยวจะไปกิ๋นก่อนนะเจ้าเนาะ ลำก่อเจ้าอ้าย ไส้ก๋างเจ้า ก๋างไส้
อร่อย
<laughs>